นี่ครับพี่นักสู้ไป มาอุดร
มาทำอะไรครับ พาแม่มาสอบ
นะครับ มาสอบ
มานั่งรอแม่อยู่ห้าง
ห้าง
กินไอติม
ไอติม
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บทำไงแซ่บ
แซ่บ
<laughs> จะพูดอะไรอีก
บะ ไอติมมันเป็นแบบนี้ ฟินเวอร์
อืม <laughs> บ๊ายบาย
บาย
I love you love you ก่อน
เอ้ยไม่แจ๊
love love ก่อน
บกบกบกบบกบกบก
ทำดีๆ อืม อืม นั่งลงนั่งลงพอแล้ว